เอาละครับกลับมาติดตามการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับโดยความร่วมมือของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและทางสถานีข่าว 24 ชั่วโมง TNN 24 ครับวันนี้เรามาอยู่ที่ห้องประชุมภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับเพื่อที่จะมาร่วมกันสานเสวนาแล้วก็หาทางออกรวมไปทั้งเกาะติดการเลือกตั้งผู้ว่ากทม 2556 วันนี้เราใช้ชื่อในหัวข้อว่าผู้ว่าแบบไหนโดนใจคนกรุงนะครับซึ่งช่วงที่แล้วได้คุยกันไปกับทั้งภาคคณาจารย์ของสถาบันมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเองทั้งภาคสื่อมวลชนแล้วก็อดีตผู้สมัครผู้ว่ากทมด้วยแล้วก็ท่านยังเป็นนักวิชาการด้วยได้ฟังมุมมองไปคร่าวๆก็พอจะประกอบการตัดสินใจได้บ้างนะครับว่าครั้งนี้เราจะมีวิธีการลำดับความคิดแล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจอย่างไรในการที่จะออกไปใช้สิทธิ์กันในวันที่ 3 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับแน่นอนนะครับวันนี้นอกจากคำถามที่ผมเตรียมมาแล้วบางส่วนก็ยังมีคำถามจากคุณผู้ชมที่อยู่ที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักศึกษาแล้วก็มีภาคประชาชนบางส่วนเนี่ยมาร่วมในเวทีเสวนาครั้งแรกของเราด้วยนะครับต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกก่อนนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมีการเชิญทั้งในส่วนของผู้สมัครมาร่วมดีเบตร่วมแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์กันณเวทีแบบนี้ด้วยยังมีภาคประชาชนในหลายสาขาอาชีพมาแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะครับว่าผู้ว่าในดวงใจของเขานั้นต้องการแบบไหนนะครับวันนี้ก็มีคำถามจากน้องๆที่นี่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับต้องบอกอีกนิดนึงนะครับสำหรับน้องๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ส่งมาได้เรื่อยๆนะครับสำหรับคำถามเดี๋ยวจะถามทั้งทุกท่านที่อยู่บนเวทีแห่งนี้ด้วยนะครับว่าแต่ละคนมีมุมมองอย่างไรกันบ้างเมื่อสักครู่ได้ฟังไปคร่าวๆแล้วนะครับสำหรับแต่ละท่านนะที่ได้แสดงความคิดเห็นแล้วก็มุมมองออกมาผมอยากจะเริ่มต้นเบรกนี้ที่ดร.เกรียงศักดิ์กันก่อนนะฮะในฐานะที่ก็มีประสบการณ์ในการลงสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมในครั้งนี้หลายคนบอกว่ายิ่งนานวันเข้าไป การแข่งขันก็ยิ่งกระชับแล้วก็รุนแรงมากขึ้นด้วยการที่จะลงไปซื้อใจคนกรุงเทพโดยใช้นโยบายเป็นหลักเนี่ยท่านมองว่าที่ผ่านมาเมื่อสักครู่เราบอกว่าได้จริงไม่จริงอย่างไรกันบ้างจะขายฝันขายความจริงหรือเปล่าท่านมองว่าครั้งนี้เนี่ยคนกรุงเนี่ยที่ต้องไปเจาะหรือว่าโดนใจเขาจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นไหนบ้างครับ
คือปัญหาที่เขาเจอทุกวันเนี่ยเยอะๆเนี่ยนั่นคือตัวที่จะโดนใจใช่ไหมครับเรื่องที่หนึ่งเช่นถ้าแสดงทัศนะเรื่องรถเลิกติดได้ยังไงจราจรนะฮะ
ครับ
อันนี้ถ้าเผื่อมีแนวทางที่คนเชื่อว่า ถ้าให้เวลาทำได้จริง นี่ได้ผลแน่เพราะอะไรครับถนนในกทมมันมี 1,540 กิโลความยาวต่อกันเอารถมาเรียงต่อกันเนี่ยนะครับ รถในกทมทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ7 ล้านคัน เรียงไปเรียงมาเนี่ยถนนเนี่ยมันเรียงได้แค่ประมาณ1,400,000 คัน ขาดถนนไป 4.4 เท่า ถ้าเป็นเช่นนี้ถ้าคนรู้ข้อมูลจี้เข้าไปถ้าผู้ว่าบอกว่าจะทำให้ลดรถติดมันต้องชัดว่าจะเลิกยังไงเมื่อไหร่เพราะอะไรเหตุผลยังไงและเป็นไปได้จริงอย่างเงี้ยได้คะแนนเพราะอะไรทุกคนเบื่อที่สุดรถติด ทารุณเด็กกินข้าวในรถผู้หญิงทาอายแชโดว์ในรถเนี่ยเขาเบื่อใช่ไหมฮะพวกเราอยู่บนถนนเนี่ย3 ชั่วโมงต่อวันเนี่ย ผมต้องออกจากรถให้คนขับตามโดดหลังมอเตอร์ไซค์ทุกวันเพื่อไปเปิดงานนู่นเดือนนี้หรือไปทำงานอะไรให้ทันเนี่ยโอ้โหมันทารุณฝนตกฉะนั้นอย่างโดนใจคือโดนปัญหาที่เขาทุกข์อยู่เรื่องที่หนึ่งเนี่ยอันที่สองเนี่ยเขากลัวจะตายอยู่แล้วเรื่องน้ำท่วม เพราะส่วนหนึ่งกทมเนี่ยนอกจากทั้งประเทศไทยบางส่วนโดนไปแล้วเนี่ย น้ำเขาท่วมบ้านเขาพังหมด เขาอยากฟังชัดๆว่าคนนี้มีกึ๋นในการมองว่าจะป้องกันยังไงทั้งระยะสั้นระยะยาวจะแก้ปัญหายังไงจะจัดการยังไงแบบกระฉับกระเฉงที่เขาเชื่อถือได้ว่าทำได้จริง แล้วไม่เกิดปัญหาปะทะกันเองระหว่างฝ่ายการเมืองอีกนะและสามารถที่ทำให้เขาอุ่นใจว่าไม่ต้องภาวะผวังเนี่ยนี่เรื่องโดนใจแน่ๆเลยเขาต้อง
ครับ
แม้จะไม่เกิดบ่อยๆแต่เขากลัวเพราะมันเจอมาแล้วอ่ะเรื่องต่อไป ทุกวันอยู่ที่กทมเดินไปไหนมันสกปรกกันทั้งเมือง มีใครบ้างอยากให้ห้องนอนอยู่ที่กองขยะ
อืม
แต่กทมคือบ้านของเรานี่อยู่กับกองขยะมามีขยะ 8,000 ตันต่อวัน มีขยะพิษ21 ตันต่อวัน ทำลายขยะเหลืออยู่วันละ1,000 ตัน คูณเข้าไป365 วันก็365คูณพัน 300,000 กว่าตันมันไปอยู่ที่ไหนจะสลายไปเองไหมยิ่งเป็นขยะแบบสลายเองไม่ได้ จะแก้ยังไงถ้า คนไหนพูดแล้วเป็นเรื่องเป็นราวนะรู้เรื่องจริงมีความจริงใจรู้วิธีแก้ต่างๆคนต้องรู้สึก ไหวเนี่ยอย่างนี้ไหวนะ น้ำมันเน่า นั่งเรือคลองแสนแสบกระเด็นใส่เป็นโรคผิวหนังทันทีเลยไม่ต้องกระโดดลงไป มันเหม็นมันเน่า มีที่ไหนบ้างในโลกที่อยู่กันอย่างนี้กี่สิบปีไม่หายเน่าเสียทีแม่น้ำเทมส์ที่อังกฤษมันเคยเน่าเหมือนเรา ก็หายได้ที่ต่างๆในโลกแม่น้ำของเกาหลีกลางเมืองโซลเนี่ย คนที่เป็นผู้ว่าคนเก่าบัดนี้เป็นประธานาธิบดี สามารถเนรมิตให้แม่น้ำกลางเมืองหายเน่า ถ้าคลองต่างๆน้ำเลิกเน่าได้หมดโดนใจแน่นอน แต่นี่ทำกันมายังไงมันก็เหมือนเดิมรูปหน้าปาดจมูกฉะนั้นผมคิดว่าจากประสบการณ์ที่คนก็เห็นมาเนี่ยคนเขาจะโดนใจเรื่องที่เขาทุกข์
ครับ
เรื่องใกล้ตัวที่ก็จะมีเรื่องเฉพาะตนอีกใช่ไหมฮะคนปากท้องคนกทมเนี่ยมีคนจนอยู่เยอะเหมือนกัน ถ้าสามารถทำให้เขารู้ว่าเมืองหลวงเราผู้ว่าฉลาดฉลาดรู้เศรษฐกิจเข้าใจวิธีการว่าจะคิดนอกกรอบยังไงแล้วทำให้คนกทมรายได้ดีขึ้นคืออยู่ดีเงินไปแจกไม่ได้นะไม่ใช่ว่าผมจะแจกเงินไม่ใช่
ครับ
ทำยังไงให้เขาทำมาหากินสะดวกขึ้นดีขึ้นรายได้ดีขึ้น ชาวบ้านไม่โง่ชาวบ้านต้องเลือกคนประเภทที่บันดาลให้เกิดได้จริงและเขาเชื่อว่ามีมาตรผู้ว่าและจะทำได้เป็น
ครับ
เอาความคิดความอ่านดี เรื่องใกล้ตัวชาวบ้านเนี่ยเอาแต่ที่พอหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องอื่นเยอะแยะเช่นการศึกษา วันนี้กทมมีโรงเรียน437โรง มีมหาวิทยาลัยกทม ถ้าผู้ว่าคนไหนบอกว่าเอ้าให้ดร.เกรียงศักดิ์ไปเป็น อธิการบดีเขาจะเชื่อไหม ว่าจะทำมหาวิทยาลัยให้ดีขึ้นได้แต่สมมติบอกว่าให้คนที่ไม่รู้เรื่องเลยไปเป็นเนี่ย เขาก็ต้องเทียบใช่ไหมฮะ435โรง437โรงเรียน
ครับ
ไม่มีใครอยากเรียนเป็นส่วนใหญ่ ถ้าโรงเรียนขึ้นมาตรฐานได้แล้วบอกได้ว่าทำยังไงมันจะเกิดได้จริงท่านคิดว่าพ่อแม่ผู้ปกครอง
อืม
มีนักเรียนอยู่ 300,000 อยู่ในกทม 300,000 มีครู 16,000 คนของกทมอย่างเดียวกทมอย่างเดียวนะ
ครับ
ในสังกัดกทมไม่ใช่สังกัดอื่นนะ ถามว่าถ้าทำให้ดีขึ้นได้ ครูก็อยากเลือก
อืม
พ่อแม่ก็อยากเลือกลูกก็อยากเลือก สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คนกทมมองดูถามว่าใครจะทำได้ในการศึกษาใช่ไหม เขาทุกเวลานี้โรงพยาบาลมี2มาตรฐาน โรงพยาบาลคนรวยอยู่แถวโรงพยาบาลนานาชาติต่างชาติมาและคนรวยไปได้ไม่ต้องต่อคิวมีโอกาสได้ไปถึงโรงพยาบาลทั่วไปจำนวนมากมาย
ครับ
คนไปไม่ถึงต่อคิวตั้งแต่ตี 5กว่าจะเจอหมอหมอเจอ10 วินาทีเพราะหมอก็ไม่ไหวเห็นใจหมอ คนจนไม่มีโอกาส ถ้าสามารถเนรมิต สถานอนามัยของกทมให้มีคุณภาพเพื่อช่วยคนอื่นได้ยกระดับขึ้นมาเป็นโรงพยาบาลอีกเหมือนที่ผมเคยเสนอนโยบายสมัยผมสมัครเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านจะอุ่นใจไหมว่าถ้าทำจริงไม่ใช่คุยนะทำจริงแล้วทำได้ชาวบ้านสบายขึ้นเนี่ยเลือกแน่นอนเพราะชาวบ้านย่อมเลือกคนมารับใช้เขา และไม่ใช่มาหลอกเขา ถ้าทำให้รู้สึกว่านโยบายดี มีศักยภาพทำเป็น มีความจริงใจสูงบริหารเก่ง
อืม
ไม่ละเลยไม่เกียจค้านทุ่มเทจะทำงานโอ้โหถ้าแบบนี้แล้วก็ ทะยานพุ่งขึ้นแน่นอน
ครับ
เขาก็ต้องมาดูต่อว่าผู้ว่าบริหารเก่งไหม
อืม
ทำมีนโยบายดีใช่ไหมบริหารตัวเองเป็นไหมที่มีทีมบริหารจะเอาใคร มาทำงาน ทำเป็นหรือเปล่าไอ้พวกนี้ มีกึ๋นไหม ทำได้จริงไหมเขาก็ต้องประเมินดูเอาดูเอาดูเอานะเมื่อเลือกตั้งจบเขาก็ดูว่าคนนี้ มีความสามารถทำงานกับคนอื่นเป็นไหมหรือทะเลาะกับคนไปเรื่อยเลย
อืม
นะ ไม่สามารถที่จะดึงคนใจคนทั้งหมดมาร่วมงานจะไปสรรหาไปอัญเชิญคนเก่งๆมาช่วยงานเขาจะยอมมาไหมคนอย่างเงี้ยผมว่าคุณกทมเขาถ้าเบื่อเราสามารถทำแบบนี้ชนะเด็ดขาดแต่ทีนี้ที่มันไม่เด็ดขาดบนสิ่งเหล่านี้เพราะมันมีคะแนนจัดตั้ง
อืม
เนี่ยผมจะบอกก่อนนี่ที่พูดรวมคติทั้งหมดว่าคนมองแบบนี้
ครับ
แต่ว่า เราต้องยอมรับว่าการเมืองอยู่กับเรามานานกทมก็มีฐานจัดตั้งชาวบ้านเนี่ยได้มีความผูกพันกับผู้สมัครท้องถิ่นสกสขเป็นตัวอย่าง เขาก็สร้างฐานไว้จำนวนมาก พรรคการเมืองก็สร้างฐานไว้ทั้งสองพรรคอะ ใครมีมากกว่ากันก็ไปดูเอาเองผมรู้นะงั้นฐานเหล่านี้ที่จัดตั้งเนี่ยก็มีวิธีการปนเปื้อเอาใจกันไปเอาใจกันมาด้วยวิธีต่างๆ
ครับ
พาไปท่องพาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างมีผลประโยชน์มีอะไรบ้าง สิ่งเหล่านี้ทำให้ วันนี้ณพศเนี่ยพรรคได้เปรียบเพราะมาถึงปั๊บมีคะแนนจัดตั้งที่นิ่งสนิท ส่งใครมาลงถ้ายึดมั่นต่อพรรค ก็จะให้ไปแล้วลองคะแนนรองพื้นเนี่ยมันเยอะ คนจะเอาชนะคะแนนรองพื้นได้เนี่ยต้องโดดเด่นแบบสุดๆและกระแสสถานการณ์ต้องช่วยสุดๆโดดเด่นยังไม่พอต้องกระแสสถานการณ์ต้องช่วยสุดๆที่คนจะให้ฉะนั้นในสถานการณ์เช่นนี้ผมจึงคิดว่า
ครับ
มันมีทั้งตัวอุดมคติที่ผมเล่าว่าควรเป็นและคนก็มองจริงๆกับฐานจัดตั้งก็ต้องวัดว่าฐานจัดตั้งใครแน่นหนาแล้วคนตรงกลางเนี่ย
ฮะ
จะเอาใคร
อืม
และพวกที่ไม่มาลงคะแนน บนปกติจะมาไหมเนี่ยครั้งนี้
อืม
ถ้าวิเคราะห์ลงลึกแบบนี้นะถ้ามีเวลาจังหวะเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าอาการจะเป็นอย่างไร
อืม
ใครชัยชนะอยู่ที่สภาพเช่นนี้ครับ
ครับผมอนุญาตถามในส่วนนโยบายอีกนิดหนึ่งในฐานะที่เคยลงสมัครสนามผู้ว่ากทมด้วยเนี่ยการกำหนดนโยบายแต่ละครั้งเนี่ยเวลาลงไปหาเสียงเนี่ยสังเกตได้นะว่าแต่ละคนนโยบายอาจจะเหมือนกันในการแก้ปัญหาเรื่องของการจราจรแต่วิธีการเนี่ยเขาจะนำเสนอแตกต่างกันออกไป ทีนี้ผมก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าที่เขาพยายามหาจุดต่างในการแก้ปัญหาเดียวกันเนี่ยเพื่อที่จะดึงเอาคะแนนตรงนั้นมาเป็นของเขาเนี่ยบางทีบางครั้งเราก็มองว่าเอ๊ะแข่งกันจนลืมมันจะเกินจริงไปหรือไม่อย่างไรด้วยอำนาจของผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยมันทำได้ขนาดไหนอย่างไรบ้างครับตรงนี้
คือมันมีสองส่วนนะฮะส่วนอยู่ในอำนาจผู้ว่าดูตามกฎหมายเนี่ยผู้ว่ามีอำนาจบางระดับไม่น้อยนะฮะแต่ว่าไม่มากจนถึงที่สุด
ครับ
เพราะต้องไปร่วมมือกับหน่วยงานระดับชาติอีกจำนวนมาก
อืม
ซึ่งฉะนั้นต้องแยกให้ออกว่าเรื่องไหนอยู่อำนาจผู้ว่าจริงเรื่องไหนไม่ใช่ แต่เรื่องอยู่ในอำนาจผู้ว่าทำได้เลยนอกอำนาจอยู่ที่บุคลิกผู้ว่าอยู่ที่สถานการณ์ช่วยถ้าผู้ว่าเป็นคนประสานงานกับคนเก่งเป็นนักบริหารตัวจริง มีความสามารถในการใช้ประชาชนมาช่วยสนับสนุนกดดันสถานการณ์หน่วยงานที่ควรทำและไม่อยู่อำนาจตัวให้ต้องยอมทำเพราะความสามารถเชิงยุทธศาสตร์
อืม
และการประสาน บริหารเก่งผมว่าทำได้
อืม
อยู่ที่ความเก่งของผู้ว่า เหมือนมหาวิทยาลัยทุกแห่งนะวิชาเดียวกันเขียนหลักสูตรเขียนเนื้อหารายวิชาเหมือนกันเลยแต่พอออกมาสอนอยู่ที่อาจารย์คนสอนว่าเป็นคนความรู้ดีไหมสอนเก่งไหม
อืม
มีกึ๋นจริงหรือเปล่าสอนแล้วนักศึกษาเข้าใจไหม
อืม
มันก็อยู่ที่ตัวผู้ทำงานด้วย
อืม
ดังนั้นเวลานี้เนี่ยไม่ว่าเมืองไหนในโลกก็มีอำนาจบางระดับจำกัดบางระดับเมืองกรุงเทพนี่มีปัญหาพิเศษ
ครับ
เพราะว่า อำนาจมันลอยต่อระหว่างรัฐบาล กับกทมเนี่ยมันมีจริงๆฉะนั้น
อืม
ฝ่ายถ้าเบื่อมาจากรัฐบาลก็ได้เปรียบแบบหนึ่ง
อืม
ไม่มาจากรัฐบาลก็ได้เปรียบแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
คนละแบบอยู่ที่ความเก่งของตัวผู้ว่าเนี่ยว่าถ้ามันเล่นใส่หมวกไหนก็ต้องเล่นแบบนั้นถ้ามาจากฝ่ายรัฐบาลก็ได้เปรียบอยู่แล้วเพราะเป็นพวกกันก็ช่วยกันเต็มที่หน่อย
อืม ครับ
นะฮะก็สามารถจะเล่นแบบหนึ่งถ้ามาจากนอกฝ่ายรัฐบาลถ้าฉลาดนะก็ยังทำให้รัฐบาลร่วมมือได้ถ้าฉลาดและทำเป็นฉะนั้นผมคิดว่าอยู่ที่ตัวผู้ว่า
อืม อืม
นะอยู่ที่ตัวผู้ว่าว่าจะมีศักยภาพความเป็นคนในการทำหน้าที่ได้ขนาดไหน
ครับ